You Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนน เพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการ สัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมข้อเสนอสุดพิเศษที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม suzuki dot co dot th อัปเดตใหม่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เล่นสนุกกับนักเตะปัจจุบันและผู้เล่นไอคอนสุดโหด จัดเต็มเพิ่มความแข็งแกร่งของทีม ฟังก์ชันครบแบบที่ทุกคนอยากได้ กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่ FIFA Online สี่ เท่านั้น คลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง คืนนี้จะมีเกม ยูฟ่า Conference League ครับ นัดชิงชนะเลิศเวสต์แฮมพบกับฟิออเรนติน่าเวลาตีสองตรง ถ่ายทอดสดทาง beIN Sport เป็นเกมที่น่ารับชมอีกคู่สำหรับคอบอลนะครับ ถ้าไหนสะดวกรับชมก็อย่าลืมหาสัญญาณลองดู เชื่อว่าแฟนผีน่าจะอยากชมฟอร์มของเดแคลนไรซ์รวมถึงโซฟิยานอัมราบัตของทั้งสองทีมก่อนปิดฤดูกาลครับ กับข่าวซื้อขายที่เข้มข้นและเชื่อมโยงกับนักเตะหลายคน รบกวนท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของพวกเราและชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยในการผลิตวิดีโอนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของพวกเราแล้วก็ไลฟ์สดขอบคุณมากครับ สื่ออังกฤษหลายที่เผยว่าแฮร์รี่แม็กควายได้รับความสนใจจากทั้งสเปอร์ที่เพิ่งได้โค้ชใหม่อย่างอังเก้ปอสเตโคกรู และก็แอสตันวิลล่าของอูไนเอเมรี่ครับ เป็นสองทีมที่ต้องการดึงนักเตะไปร่วมสโมสร ตามรายงานจากเดลติกเมื่อวันก่อนว่าแม็กควายเนี่ยยังอยากอยู่กับยูไนเต็ดต่อไปครับ แต่ก็มีความกังวลในทัพสิงโตคำราม จากเกเรตเซาเกตที่ต้องการให้เขาลงเล่นต่อเนื่องในทีมชาติอังกฤษ ต้องมารอดูว่าแม็กควายตัดสินใจเรื่องนี้อย่างไร แต่ข่าวหลายทางก็บอกว่าแม็กควายมีโอกาสย้ายออกค่อนข้างสูง ดีเฮนเดอร์สันเป็นอีกคนที่ใกล้จะย้ายออกจากทีมด้วยสัญญาถาวรไปอยู่ที่ Nottingham Forest อี เอส พี เอ็น รายงานว่าทั้งสองสโมสรใกล้จะบรรลุข้อตกลงกันได้แล้วครับ โดยที่แจ็คบัตแลนด์ผู้รักษาประตูสำรองอีกคนของยูไนเต็ดเซ็นสัญญาไปร่วมทัพกลาสโกว์เรนเจอร์ไปเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ ทำให้ข่าวผู้รักษาประตูคนใหม่แรงขึ้นต่อเนื่อง ทั้งดาบิดรายาจากเบรนท์ฟอร์ดและเดโกคอสตาจากปอร์โต ซึ่งรายหลังในมีบทสัมภาษณ์ยังผูกพันกับปอร์โตอยู่นะครับทำให้สโมสรอาจจะไปดึงดาบิดรายาที่ดูมีความเป็นไปได้มากกว่ามาเสียบตำแหน่งนี้ ดอนนี่ฟานเดเบกมีข่าวจากฟาบริซิโอโรมาโนเผยว่าเขาจะสำรวจความเป็นไปได้ในการย้ายออกจากสโมสรครับ แม้ว่าดอนนี่จะยังรักยูไนเต็ดอยู่มากๆ แล้วเทนฮากก็อยากให้เขาลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ ดอนนี่บอกว่าเขาพร้อมสำหรับช่วงปรีซีซั่นที่จะเริ่มต้นขึ้น ลงเล่นให้กับปีศาจแดงหลังบาดเจ็บยาวครับ ดอนนี่อาจจะเป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งที่อาจจะทำให้เราได้แดนกลางเข้ามาเพิ่มเติมถ้าปล่อยเขาออกไป แต่บางคนก็อยากให้ดอนนี่อยู่ต่อเพื่อสู้กันอีกสักตั้งหนึ่งในช่วงก่อนเปิดฤดูกาลรวมถึงครึ่งซีซั่นแรก มาดูความเคลื่อนไหวภายในทีมกันบ้างครับ แกรมไบลี่นักข่าวจาก ไนน์ตี้ Minute รายงานว่าเดวิดเดคาไม่สนใจย้ายไปร่วมทีมในลีกซาอุดิอาระเบีย แม้ข้อเสนอจะมีมูลค่ามหาศาลครับทั้งค่าเหนื่อยและโบนัสส่วนต่างๆ เดคายังต้องการอยู่กับยูไนเต็ดต่อไป และใกล้จะประกาศต่อสัญญาออกไปแล้วครับในช่วงหลังจากนี้ เพราะว่าค่าเหนื่อยที่ตกลงกันได้คือ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ เทนฮากไม่ได้พูดชัดว่าเขาจะเป็นเบอร์หนึ่งต่อไป แต่ก็ยังแฮปปี้ที่มีเดคาอยู่ในทีมทำให้สถานการณ์ผู้รักษาประตูยังเปิดกว้างในซีซั่นหน้าครับ แนวรุกอีกหนึ่งคนที่เป็นแฟนตามให้กำลังใจไปเข้าแคมป์เก็บตัวทีมชาติเรียบร้อยครับ นั่นคือฟาคุนโด เปรสตี้ปีกพลังหนุ่มของทีมชาติอุรุกวัย สื่อเชื่อว่าฟาคูน่าจะต้องแย่งตำแหน่งกับอามัดในซีซั่นหน้า เพื่อได้โอกาสอยู่ในขุมกำลังหมุนเวียนของพี่ๆครับ และอาจจะมีคนหนึ่งต้องออกไปเล่นแบบยืมตัว ซึ่งเทนฮากน่าจะประเมินฟอร์มของแต่ละคนในช่วงปรีซีซั่น อุรุกวัยมีเกมอุ่นเครื่องรออยู่ในวันที่ สิบห้า มิถุนายนพบกับนิคารากัวครับ ต่อด้วยเกมพบคิวบาวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนนี้ นักเตะพลังหนุ่มอีกคนที่จะกลับสู่ทีมแม้แฟนๆยังไม่ค่อยได้เห็นฟอร์มของเขามากนักกับสโมสรอย่างฮันนิบาลนะครับ ก็กำลังเนื้อหอมสุดๆในตลาดรอบใหม่ ด้วยความที่ยูไนเต็ดมีข่าวกับมิดฟิลด์หลายคนและโอกาสของกองกลางตุนิเซียก็ดูจะไม่เยอะครับ เพราะเป็นตัวเลือกรองๆทำให้มีโอกาสได้ย้ายไปยืมตัวกับทีมอื่น สองสโมสรที่สนใจฮันนิบาลเมบี้คือดอร์ทมุนด์และก็มักเซยครับ ทีมเสือเหลืองเนี่ยหวังดึงฮันนิบาลไปทดแทนจูดเบลลิงแฮมที่ตอบตกลงย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดแล้วยูไนเต็ดและเทนฮากยังไม่ได้ตัดสินใจในเรื่องนี้ครับ แต่ฮันนิบาลถือเป็นเด็กอีกคนที่มีพัฒนาการถ้าปั้นดีๆ เขาจะเป็นนักเตะที่เก่งกว่าเดิมในอนาคต ซึ่งดอร์ทมุนด์เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมครับ หากมองถึงการพัฒนาฝีเท้า คนที่มีแนวโน้มย้ายออกค่อนข้างแน่ตามรายงานจากสื่อระดับสูงเยอรมันฟลอเรียนเพทเทนเบิร์ก เผยว่าเทนฮากเนี่ยมองแอนโทนีอิลังกาไม่ดีพอที่จะขึ้นมาเล่นทีมชุดใหญ่ในยุคของเขา หลังได้โอกาสหลายเกมช่วงต้นซีซั่นครับ แต่ไม่สามารถสร้างความประทับใจได้ ทีมที่พร้อมดึงไปร่วมสโมสรคือไลป์ซิก ราคาค่าตัวถือว่าอยู่ระดับที่ใช้ได้เลยครับ ประมาณ สิบสามถึงสิบเจ็ด ล้านปอนด์ หากได้ราคานี้จริงยูไนเต็ดจะได้เงินมาสมทบทุนในการซื้อนักเตะใหม่ ประเด็นใหญ่ตลอดทั้งวันที่ผ่านมาเรื่องของแอนโทนีและคาเซมิโร่ อี เอส พี เอ็น บราซิลครับเผยถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของทั้งคู่ ซึ่งเป็นนักเตะสตาร์ดังของยูไนเต็ด อันโทนีถูกอดีตแฟนสาวกาเบรีเอล่า คาวาลิน แจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเรื่องโดนทำร้ายร่างกายครับ และคุกคามต่างๆนานา ย้ำว่านี่เป็นข้อมูลจากฝ่ายหญิงเพียงอย่างเดียว เธอยืนยันว่าโดนทำร้ายร่างกายมากถึง สี่ ครั้งตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีที่แล้วครับ โดยมีครั้งหนึ่งที่มีคนในครอบครัวเห็นเหตุการณ์ด้วย ซึ่งอันโทนียังไม่ได้ออกมาให้ข่าวหรือตอบโต้แต่อย่างใด เจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการสืบสวนต่อไปครับ ขณะที่คาเซมิโร่ก็โดนพูดถึงในทางเสียหายเหมือนกัน ว่าเขาแอบนอกใจภรรยา เป็นข่าวที่ไม่ดีนักที่ออกมาช่วงข้ามคืน กับประเด็นที่ละเอียดอ่อนนี้อยากให้ทุกท่านรอฟังความจริงก่อนครับหรือว่าฟังหูไว้หูอย่าเพิ่งปักใจเชื่อไม่ทางไหนก็ทางหนึ่งให้รอข้อมูลที่ชัดเจนออกมาซึ่งอันโตนี่กับคาเซมิโร่ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ เรื่องของกองหน้าภายในทีมที่แฟนๆและเทนฮากต้องการให้นักเตะยิงประตูเป็นกอบเป็นกำเพื่อผลงานที่ดีขึ้นครับความตั้งใจของเทนฮากเนี่ยหวังให้แรชฟอร์ดยิงได้ถึงสี่สิบประตูต่อฤดูกาลหลังจากตัวยิงได้ถึงสามสิบประตูแล้วในซีซั่นที่ผ่านมาแรชฟอร์ดยิงไปแค่ห้าประตูในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ครับหลังจากนั้นเดือนมกราคมปีนั้นเขายิงไม่ได้เลยแต่เขากลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีภายใต้การทำทีมของเอริกเทนฮากและถูกติวเข้มโดยแบดดี้แมคคาร์ธีไม่ว่าเขาจะเล่นปีกซ้ายหรือกองหน้าด็อกเตอร์จะถูกคาดหวังในการจบสกอร์แน่นอนครับแบบคมๆไว้ใจได้แบบที่เขาทำได้ติดต่อกันหลังฟุตบอลโลกปลายปีดิวยักษ์ใหญ่สองดิวที่แฟนๆรอติดตามอย่างใจจดใจจ่อครับดิวแรกคิมมินแจได้รับการยืนยันจากฟาบริซิโอโรมาโน ว่าเป็นเป้าหมายหลักของสโมสรตั้งแต่เดือนตุลาคมครับโรมาโนย้ำให้แฟนๆได้ทราบอีกทีในเรื่องนี้ซึ่งค่าฉีกสัญญาจะเริ่มทำงานในเดือนกรกฎาคมเป็นช่วงเวลาที่ต้องปิดดีลให้ได้ถ้าอยากได้ราคา สี่สิบสามจุดห้า ล้านปอนด์นะครับยูไนเต็ดติดต่อกับเอเย่นนักเตะเช่นเดียวกับนิวคาสเซิลทีมของเทนฮากมองตัวเลือกรองกับตำแหน่งนี้ไว้คือนักเตะที่เล่นในฝรั่งเศสตามรายงานจากนักข่าวดังอีกหนึ่งดีลที่ลุ้นได้และกระแสเริ่มมาแรงต่อเนื่องช่วง สองถึงสาม วันนี้เทเลกราฟยืนยันว่ายูไนเต็ดต้องการมอยเซสไคเซโดกองกลางจากไบรตันมาร่วมทีม ไคเซโดเป็นตัวเลือกในแผงแดนกลางเช่นเดียวกับเดแคนไรส์เมสันเมาส์และโซฟิยานอัมราบัตจริงๆแล้วเทนฮากอยากได้มิดฟิลด์มากกว่าหนึ่งคนครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับการปล่อยนักเตะขาออกออกไปเพื่อได้งบประมาณมาเพิ่มเติม คนที่เข้าข่ายโดนปล่อยออกและต้องตัดสินใจให้ดีก็คือเฟร็ดแม็กโทมิเนและดอนนี่ครับคนใดคนหนึ่ง รายงานที่บอกว่าไคเซโดตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับอาร์เซนอลได้ตอนนี้ยังไม่มีนักข่าวระดับสูงคนไหนรายงานออกมาครับ ยูไนเต็ดและอาร์เซนอลมีลิสต์เป้าหมายคล้ายๆกันในตำแหน่งกองกลางซึ่งอำนาจต่อรองคือเม็ดเงินที่พวกเขายื่นไปครับและความต้องการของนักเตะเองว่าอยากย้ายไปเล่นให้กับทีมไหนไบรตันต้องการมากกว่า เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ในดีลไคเซโดครับถามความเห็นทุกท่านว่าถ้าราคานี้เลือกได้คนใดคนหนึ่ง อยากได้ไคเซโดหรือเมาส์มากกว่ากันและบอกเหตุผลกันมาด้วยในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องดีลกองหน้าครับน่าจะมีเข้ามาแน่นอนตามที่สื่อยืนยันแต่ก็ต้องตัดสินใจให้ดีว่าจะเดินดีลนักเตะคนไหนราคาเป็นอย่างไรเพราะมีผลกับดีลอื่นๆนะครับขอให้เชื่อมั่นในแผนงานของเทนฮากที่เขาจะสร้างทีมขึ้นมาในฤดูกาลหน้าซึ่งเป็นฤดูกาลที่สองติดตามไปพร้อมๆกับพวกเราครับถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจเราคือครอบครัวเดียวกันผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกันและหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ